สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Thai Military กันอีกเช่นเคยนะครับ และในวันนี้แอดมินก็มีข่าวด่วนมานำเสนอคุณผู้ชมกันอีกเช่นเคย นั่นก็คือกองพลน้อยปืนใหญ่ที่ 45 ของยูเครนนะครับ พวกเขาได้ทำการยิงปืนใหญ่สนามใส่กองทหารรัสเซียนะครับ ซึ่งในเหตุการณ์ครั้งนี้นั้นก็ทำให้นะครับยานเกราะแบบ BMP2 ของรัสเซียนั้นถูกทำลายไปกว่าครึ่งโหลในการรบที่เมืองเคอร์ซอนครับสำหรับการสู้รบในเมืองเคอร์ซอนนั้นกองทัพของยูเครนพวกเขาก็มีความคืบหน้านะครับอย่างต่อเนื่องในการรุกเข้าใกล้นะครับจุดศูนย์กลางของเมืองแห่งนี้ที่รัสเซียนั้นได้ครอบครองไว้ตั้งแต่ในช่วงของการเริ่มต้นสงครามในช่วงแรกๆครับซึ่งเมืองเคอร์ซอนแห่งนี้นับได้ว่าเป็นอีกหนึ่งจุดยุทธศาสตร์สำคัญเพราะว่ามันเป็นเมืองที่ควบคุมเส้นทางไปยังคาบสมุทรไครเมียและถ้าหากว่ายูเครนนั้นพวกเขาต้องการที่จะรักษาเมืองโอเดสซาเอาไว้ก็ต้องยึดเมืองเคอร์ซอนให้ได้ครับโดยการรบในเมืองเคอร์ซอนนั้นเป็นไปอย่างดุเดือดนอกจากนี้นะครับสำนักข่าวเน็กต้าก็ยังได้ทวิตข้อความผ่าน Twitter นะครับโดยพวกเขาเขียนว่าฐานของยูเครนนั้นได้เริ่มนะครับรุกคืบมายังปากทางเข้าของเมืองเคอร์ซอนและยึดบริเวณพื้นที่ดังกล่าวแห่งนั้นเอาไว้ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับและถ้าหากว่ามีความคืบหน้าเกี่ยวกับสถานการณ์ในเคอร์ซอนอย่างไรแอดมินก็จะนำข่าวสารนะครับมารายงานให้คุณผู้ชมนั้นได้รับฟังกันอย่างทันท่วงทีนะครับซึ่งนี่ก็นับได้ว่าเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จของทหารยูเครนที่พวกเขานั้นสามารถตัดกำลังทหารผู้รุกรานอย่างรัสเซียในเมืองเคอร์ซอนได้ไปจำนวนกว่าครึ่งโหลครับ ส่วนข่าวต่อมาก็นับได้ว่าเป็นข่าวดีของยูเครนอีกครั้งนะครับคุณผู้ชมทั้งนี้ก็ด้วยความว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของลิทัวเนียนั้นได้ออกมาประกาศว่าพวกเขาจะส่งโดรนโจมตีแบบเบรักตา TB2 นะครับไปยังยูเครนแต่อย่างไรก็ตามนะครับคุณผู้ชมทั้งนี้พวกเขานั้นไม่ได้ระบุว่าจะส่งไปจำนวนเท่าใดแต่แอดมินก็เชื่อว่านี่จะเป็นข่าวดีสำหรับชาวยูเครนครับเพราะว่าเจ้าโดรนแบบเบรักท่านี้มันได้สร้างนะครับผลงานเอาไว้ในสนามรบแห่งนี้อย่างมากมายครับ ทั้งนี้ชาวยูเครนนั้นพวกเขาก็ได้ออกมาขอบคุณประเทศลิทัวเนียนะครับที่ได้ช่วยเหลือประเทศยูเครนในยามยากในยามภาวะสงครามนะครับที่ทุกคนนั้นต้องร่วมมือกันในการยับยั้งการรุกรานจากรัสเซีย ซึ่งโดรนดังกล่าวนั้นก็จะเดินทางมาถึงยูเครนภายในสัปดาห์นี้ครับ ก็นับได้ว่าทางยูเครนนั้นพวกเขามีความชำนาญในการใช้งานโดรนชนิดนี้อยู่แล้ว ถึงแม้ว่าพวกมันนั้นจะถูกยิงตกไปบ้างนะครับ ก็เป็นเรื่องธรรมดาของการทำสงคราม ทั้งนี้ยูเครนนั้นก็ได้รับอาวุธนะครับจากชาติพันธมิตรอย่างต่อเนื่อง จึงทำให้พวกเขานั้นมีความสามารถนะครับในการที่จะต่อต้านกองทัพของรัสเซียได้อย่างแน่นอนครับ ส่วนข่าวต่อมานะครับคุณผู้ชมทหารเกณฑ์ของชาวยูเครนกลุ่มแรกนั้นก็ได้เดินทางไปถึงประเทศอังกฤษทั้งนี้ก็เพื่อเข้ารับการฝึกอบรมนะครับการต่อสู้ในขั้นพื้นฐานแต่อย่างไรก็ตามนะครับคุณผู้ชมทางกองทัพอังกฤษนั้นก็ยังไม่ได้ระบุว่าจะฝึกหลักสูตรอะไรนะครับให้กับทหารของยูเครนทั้งนี้ก็เป็นไปได้ว่าอาจจะฝึกหลักสูตรการรบโดยทั่วไปหรือแม้กระทั่งนะครับการฝึกหลักสูตรการรบแบบกองโจรครับทั้งนี้กองทัพของประเทศอังกฤษนั้นยังได้เปิดเผยอีกว่าพวกเขามีเป้าหมายที่จะฝึกทหารยูเครนอย่างน้อยๆก็ให้ได้จำนวนมากถึง 10,000 นายครับ ซึ่งทั้งนี้ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าการส่งทหารใหม่ไปยังสนามรบในแนวหน้านั้นนับได้ว่าเป็นภารกิจที่มีความอันตรายสูงดังนั้นนักรบใหม่จึงต้องได้รับการฝึกฝนที่เพียงพอจึงจะทำให้พวกเขานั้นสามารถอยู่รอดในสนามรบและมีความสามารถในการต่อกรกับข้าศึกได้อย่างมีประสิทธิภาพครับนอกจากนี้การใช้งานอาวุธในสมัยใหม่นั้นยังต้องใช้ระยะเวลาในการฝึกฝนถึงจะสามารถนะครับรีดเค้นศักยภาพของอาวุธชนิดนั้นออกมาให้ได้มากที่สุดทั้งนี้ยังต้องสามารถทำการบำรุงรักษาและสามารถซ่อมแซมอาวุธได้ในยามที่พวกมันเกิดความเสียหายขึ้นได้ครับและนี่ก็เป็นข่าวสารนะครับที่เราตั้งใจจะนำมาฝากคุณผู้ชมทางบ้านครับหากคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยครับสำหรับวันนี้เราคงต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้ว แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ